ฝังกลบอาถรรพ์ เจ็ด ปี นักร้องหนุ่มอวยพรแฟนสาวสุดหวาน คนบันเทิงยังแห่แซวเป็นการอวยพรวันเกิดหวานใจที่น่ารักสุดๆเลยค่ะ สำหรับนักร้องหนุ่มตั้มเดอะสตาร์ โดยเมื่อวันที่ผ่านมา ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนุ่มตั้มได้โพสต์ภาพคู่แฟนสาว พร้อมแคปชั่นว่า เอช บี ดี and Happy Anniversary Seventh Year นางปานดารา แอท ธัญญาธร underscore G ขอให้เองมีความสุขมากๆ ร่างกายแข็งแรง บ่นค่าน้อยลง ขอให้ทุกอย่างที่ทำตั้งใจทำ และขอให้สำเร็จ อะไรไม่ดีให้ผ่านไปเริ่มต้นใหม่ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ ข้าจะแบกเองเอง เวลาเองล้มเองเหนื่อย เพราะเองน่าจะเหนื่อยจากข้านี่แหละ เป็นที่รักของข้าและทุกคนแบบนี้ต่อไป หลังจากนั้นมีเพื่อนๆดาราเข้ามาคอมเมนต์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นโดมจารุวัฒน์คอมเมนต์ว่า เฮ้ย อ่านชื่อ ไอ จี ซ้ำหลายรอบมาก ว่าใช่หรอวะ แคปชั่นอบอุ่นขนาดนี้ กันเดอะสตาร์คอมเมนต์ว่า น่ารักจังวะ ข้ารักพวกเองทั้งคู่เหลือเกิน เอช บี ดี ครับ แอท ธัญญาธร underscore G ปออันนบคอมเมนต์ว่า สุขสันต์วันเกิดนะหมวย มีความสุขมากๆ มีเรื่องให้หยุมหัวน้อยๆนะ และอื่นๆอีกมากมาย